เย็ดเค ไอเรื่องของเรื่องอ่ะไอที่มันเทียร่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โหแม็กกงรุ่นอันนี้นี่นี่ดินี่ดินี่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  SP1
ครับ
สมัยก่อนคนไม่นิยมอ่ะเนาะขายไม่ดี
ใช่ตอนนี้ เอาเรื่องอะไรตอนนี้
เนาะ
แต่หลักสาม
หรอ
<laughs> ใช่
โอ้ แม่ง SP1 จะเป็นตัวรุ่นพิเศษเนาะ10,000 คันของ Honda นะ
ฉลองรถฉลอง
ฉลอง
ฉลอง
เพราะว่าแดดตัวเนี้ยมันขายดีแล้วก็ทำมาเป็นแดดตัวนี้แล้วก็มาเป็นไดมอนด์มั้งไดมอนด์ตูดเป็ดอ่ะ
ใช่ มันครบฉลองฉลองขายกี่ล้านคันนี่แหละเขาได้ครบฉลองมาเราได้ทำรถ
10,000 คัน
limited เหมือนคันในไทย
พัทยามี1คัน นะครับถ้าใครมีก็คว้าเก็บไว้มีน็อตกึงด้วยเป็นไงยุค90นะพัทยามีคันหนึ่งเคยเห็นแต่เขาไม่ขายฮะ SP1 คือแม็กม่วงล้อม่วงโครงม่วงเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเอกลักษณ์เขาเลย เนาะเนี่ยถ้าใครมีใครหาเก็บได้สะสมได้เก็บไว้เลยนะครับน้องชาย นะ 7K มี Cosmo ด้วย เอ้ย ตอนนู้นมันก็เป็นรถที่คนไม่นิยมคนไม่เล่นนะคาวารถอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คนกลับหา
มันเป็น หายากแล้วช่วงนี้ รถกรมป่าไม้ด้วย
เหรอ
สีกรมป่าไม้
เย็ดแค่ Cosmo เฮ้ยคันนี้มันเกือบครบเลยอ่ะ
ครบทุกอย่าง
ขอแอบแง้มดูหน่อยดิ แอบแง้มดูหน่อยดิสวยจังอ่ะ สวยจังอ่ะอันนี้คนนิยมนะคนนิยมอยู่ในยุค 90 นะที่ชอบนะครับแต่ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักแล้วชอบไหมนะครับ คาวาซากิ Cosmo นะครับมันจะเป็นรถคล้ายๆรถกระเทยกึ่งบังลมกึ่งผู้หญิงอ่ะมันจะมีบังลมอยู่ตรงเนี้ย มันสวยมาก นะครับ โอ้ไม่รู้ว่ามันมาซุ่มอยู่ในบ้านอย่างนี้ด้วย อันนี้รถเราเองไหม
รถผมครับผม
ถ้ามีคนซื้อขายไหม
ยังไม่ได้ขาย สะสม
ตอนนี้สภาพเนี่ย50,000ได้ไหมจะแพงกว่าป้ายจะแพงกว่ามือหนึ่งสมัยก่อนอีกนะ ไม่รู้มือหนึ่งสมัยก่อนมันเท่าไหร่
ก็อยู่ไม่ต้นไม่
ไม่รู้ 3-4 หมื่นหรือเปล่า แต่คาวามันจะแพงกว่าเขาหน่อยไหมรถมันอะ ขี่ได้ไหม
ขี่ได้จะจอดไปได้เป็นปีแล้ว
Cosmo R กงรุ่น ของแท้ SK โหชุดหน้ายังครบไฟเลี้ยวยังมี แล้วตรงนู้นน่ะ
อันนี้มันขอด
อ๋อคอนคอร์ดไอตัวพิเศษอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นะ ร้านมุมวัดร้านมุมวัดนี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวฉลองพิเศษ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบทำอะไรเป็น story ของเขาเนาะประเทศญี่ปุ่นอ่ะ คือเขาจะทำอะไรเป็นเอกลักษณ์อ่ะ อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้
โล อัน RXK
RXK
ครับผม20 ปี ฉลองมันจะมีอยู่สองรุ่นกับเมียตองเมีย
ไหนเมตองหนึ่งก็มีเหรอ
ไม่
เมตไหน
เมีย เมตรร้อยมีนั้น
ไหนเมดร้อยมีรุ่นพิเศษด้วยเหรอ
มีโต
เฮ้ย
20 ปีทอง
อุ้ยอันนี้เราไม่รู้เลยเฮ้ยอันนี้เข้าไม่ถึง ไอตัวคอนคอร์ดเนี่ยเราก็เข้าไม่ถึงแต่เขาเรียกว่า Rx-k
ใช่
โอ้ยมันมีโลโก้ที่ตรงนี้ด้วยนี่ว่า 20 ปี TH เนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเกรงใจว่ะ ขายไหม
ไม่ได้ขายหรอ
ไม่ขายด้วยเป็นไงอ่ะเขาเอาให้ดูอ่ะ เอาแล้ว RXZ ตรงนี้อ่ะ
ของผมหมดเลยตรงนี้ไม่ได้ขาย
เราเป็นคนชอบ RXZ
ใช่ครับ
เราเป็นคนชอบ RXZ
จะมีโลโก้
เฮ้ยไอตัวเนี้ยตูดเนี้ยกับไอตูดแหลมอันไหนปีใหม่กว่า
ตัวนี้ตัวล่าสุด
ไอตูดสองไฟเนี่ยนะ
ใช่ครับตัวล่าสุด
อ๋อ ตูดสองไฟตัวล่าสุด
ครับผม
ตัวใหม่กว่าตัวแหลมแล้วท่อเนี่ยจะเป็นท่อคล้ายๆท่อ VR TZ แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยจะเป็นท่อแบบเนี้ย อ๋อถ้าเป็นตูดแหลมมันจะเป็นท่อใบเดียว
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ชายใช่ใช่ก็ใบเดียว อันนี้ เขาเรียกว่า20 ปีทอง
ใช่ครับ20 ปีทอง
โอ้โหเย้เย็ดเคเฮ้ยลึกว่ะไม่ถึงว่าเราอะเราไม่ถึงจริง
โลโก้โลโก้มันแพง
เราไม่ถึงจริงๆโลโก้มันแพงใช่ไหม
ใช่ครับแพง นี่เดิมไม่ได้เดิมจากโรงงานเลย
เดิมโรงงานเย็ดเค Cosmo SP1 Cosmo เอ้าไอ้คันนี้เฮ้ยมองข้ามไม่ได้ไงนี่ก็ Cosmo นี่ เฮ้ยมีกี่คันเนี่ย2 คัน
สองคัน
อันนี้ Y80
ใช่ครับ
อันนี้สวิง
สวิง
90 ทั้งหมด อ่ะไม่มีเลย90 ทั้งหมดไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ไอ้จริงๆแล้ว RX Concord เนี่ย80เนาะ
น่า
ฮะ80ไหมปลาย80ไหม
เนี่ยเปลี่ยน
มันเหมือนเป็นรุ่นเตี่ยรุ่น ผมอ่ะ
ใช่
รุ่นกูผมก็ใช้อยู่ก็เคยใช้อยู่เฮ้ยเขาใช้ Sun Zero เว้ย แต่ Cosmo R สีแดงก็สวยอ่ะสองรุ่นนี้อันไหนเก่ากว่ากันมีรุ่นพิเศษรุ่นอะไรไหม Cosmo
มีรุ่นเดียวเลย
อ๋อมีรุ่นเดียวเลย Cosmo เนี่ยมันกี่ซีซี110
110
110เนาะ
110
Cosmo ใช่ป่ะใช่ดิถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่มันเป็นรถที่คนเขาไม่นิยมและคนที่เขาไม่เล่นกันสมัยก่อนแต่ตอนนี้หากันได้ควัก หากันได้ควักนะ โอ้โห RXZ ถึงกับคลั่งคลั่ง นะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับร้านมุมวัดนะครับ ของกาฬสินธุ์ search ทาง Google Map ได้เลยเนาะใครชอบอะไรสไตล์รถเก่าๆรถอะไรอันนี้เป็นรถสะสมของเขาเขาไม่ได้ขายนะครับนะร้านมุมวัดนะครับลองดูนะครับชื่อเฟซชื่ออะไรนะ
เฟซหนุ่มพเนจรผม
หนุ่มพเนจร นะครับชื่อเฟซพี่เขานะหนุ่มพเนจรนะครับนักสะสมตัวยงเหมือนกันเลยนะครับตัวรุ่นท็อปๆนะตรงนี้นะครับถ้าจริงๆแล้วมูลค่าแสนนะครับเยอะเลยนะครับนะแต่ก็มาเก็บไว้แบบนี้โอ้เสียดายจังนะครับนะแต่เขาก็คุมฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับร้านมุมวัดนะครับเจ๋งจริงสุดจริงนะครับ เคหูตาโตเลยกูบ๊ายบาย